ผมนักพัฒกับโนกะ ยูทูป นะครับ วันนี้ ผมจะพาทุกท่านมาดูโรคในข้าวนะครับ เห็นข้าวที่สวยๆของผมนี้นะครับ ไม่ใช่ว่าจะไม่มีโรคและแมลงนะครับ ตอนนี้ฝนตกบ่อยทำให้เกิด โรคหนอนใบขาวนะครับ เดี๋ยวผมจะซูมให้ดู ใกล้ๆหน่อยนะครับ เห็นนะครับ เห็นไหมครับ เป็นจุดๆ เป็นจุดๆใบขาวๆหนึ่งโรคแล้วนะครับ โรคที่สองเดี๋ยวให้ดูกันใกล้ๆ นี่ เห็นไหมครับใบข้าวผม หมดเลยนะครับ ถูกหนอนกิน นี่ ให้ดูตัวหนอนเลยนะครับ เห็นกันชัดๆอย่างนี้เลยนะครับ อย่างนี้เลย สาเหตุเกิดจาก การที่ ช่วงนี้ฝนตก เยอะนะครับ วิธีแก้เดี๋ยวผมจะต้องปล่อยน้ำออก ให้มากที่สุดนะครับ อย่างที่สอง ผมจะต้องใช้สารเคมีแล้วนะครับ ตัวนี้ แต่การใช้สารเคมีของผมนั้น จะใช้ในปริมาณที่ แนะนำตาม ฉลาก คือใช้ในปริมาณที่น้อยก่อนนะครับ ผมคิดว่าผมจะใช้อะบาเมกติน 1 ตัวนะครับ และตัวที่2ผมจะใช้ พิโรนินนะครับบวกเป็น2บวกนะครับในการกำจัดหนอน ใบขาวและหนอนที่ผมให้ดูสักครู่นี้นะครับ2ตัวนี้นะครับเต็มเลยนะครับตัวนี้เห็นไหมครับ นี่ครับเห็นกันชัดๆเลยนะครับเนี่ย กินใบข้าวผมกร่อนหมดเลยนะครับ อันนี้เป็น เกร็ดเล็กเกร็ดน้อยในการแก้ไขปัญหาครั้งนี้นะครับ ครับตอนนี้เราก็ผสมยาลงใส่ถังนะครับ เดี๋ยวเราก็จะพ่น ยากันนะครับ เติมน้ำให้เต็มนะครับ สิ่งสำคัญที่สุดในช่วงในการฉีดยาตอนนี้นะครับ คืออากาศ โปร่งๆนะครับ เช้าอยู่เราก็ควรใส่ยาจับใบลงไปสักนิดนึงนะครับ สิ่งสำคัญที่สุดในการฉีดยานะครับ เราต้องฉีด เหนือลมนะครับ ให้ละอองยานั้นปลิวเกาะใบข้าวนะครับ เราก็ฉีดไปเรื่อยๆแบบนี้นะครับ ไปทีละหน้าละหน้านะครับ อันนี้ก็คือขั้นตอนในการกำจัดโรคพืชที่ผมให้ดูเมื่อตอนต้นนะครับ วันนี้ผมก็จบคลิปเพียงแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ